ส่งไกลส่งฟรีมีอยู่จริงนะครับถ้ำสิงห์ปะทิว ทุ่งตะโกก็ไปหมดแล้วฮะ
ตะลุยนัวชุมพร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่งทานที่ร้านได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับแต่ก่อนจะไปส่งน้ำก็นั่งก่อนนะครับแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
นั่งข้างในครับ
มาที่เมนูอาหารกันก่อนนะครับสำหรับร้าน JuiceBarGarden เมนู มาม่าผัดต้มยำนะครับ ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ กุ้งผัดผงกะหรี่ราดข้าวไข่ดาวหมูกรอบผัดคะน้า บรรยากาศดีมากสำหรับร้าน JuiceBarGarden เขามีเมนูที่หลากหลายมากๆเลยนะครับ ก็คือชาดำ
ใช่ไหม
มันจะออกแบบ เป็นโรบัสต้าหน่อยๆแต่เราไม่แน่ใจว่าเขาใช้กาแฟอะไรเพราะเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟนะครับแต่ว่ารสชาติกาแฟก็คือ อารมณ์แบบเปรี้ยวๆนิดนึงชาดำก็อร่อย
เขาแถมให้
หรอชิมได้หรอเป็นชาดำอัญชันเพราะว่ามีดอกอัญชันอยู่ข้างในด้วย ดูดแล้วหยุดไม่อยู่เมนูเป็นไงบ้าง มาม่าผัดต้มยำอ่ะ เป็นแบบมาม่าผัด ต้มยำหมู ส่วนจานนี้ก็จะเป็น กุ้งผัดผงกะหรี่ราดข้าวนะครับเสิร์ฟพร้อมกับ ไข่ดาวแล้วก็กินคู่กับน้ำปลาอร่อยๆจากร้าน JuiceBarGarden
เจ้าของร้านเป็นไง หล่อไหม
เจ้าของร้านหล่อ ด้วย เป็นร้านที่ไม่ได้เดินทางยากเลยเนาะ อยู่ตรงนิ๊งหน่องรถไฟนี่เอง ถ้าไม่ใช่คนชุมพรจะไม่รู้จักนิ๊งหน่องรถไฟ
ใช่ค่ะ
เต็ม10เลยร้านเนี้ย
บรรยากาศ ได้ กาแฟได้ อาหาร
ได้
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 วันนี้โชคดีมา ไม่มีคนเลย <laughs> มีตัวเดียว
ไม่มีคนเลย
เป็นร้านของเราวันเนี้ย
คือข้อดีของการไปรับประทานอาหารที่ร้านตอนเนี้ย แล้วไปในช่วงที่มันไม่มีใครเลยเนี่ย มันจะดีตรงที่มันลดโอกาสในการ ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคต่างๆด้วย
น้ำมะพร้าวปั่นมะพร้าวแบบ
อร่อย
คือเนื้อมะพร้าวเน้นๆ
เน้นๆ
น้ำแข็งน้อยด้วย
น้ำแข็งน้อย
ยังไงวะ
ก็คือ
ก็ใส่น้ำแข็งน้อยเน้นน้ำมะพร้าวเยอะ
เลือดน้ำมะพร้าวเยอะ
น้ำเน้นมะพร้าวอะน้ำมะพร้าว
ไม่ได้ผสมอ่ะปกติบางร้านก็จะผสมแบบน้ำเชื่อมอะไรแต่ว่านี่คือเนื้อน้ำมะพร้าว
เป็นน้ำมะพร้าวสด มะพร้าวดีเนาะ เมื่อคืนเปิดให้แม่ดูไง
อืม
โอ้กินกันน่าอร่อยเนาะ
เมื่อคืนยังหิวเลย หิวลวกจิ้ม
อ่ะแล้วดูกุ้ง
ตัวอีกแล้ว
ตัวใหญ่นะ
อาจจะไม่ใหญ่นะ
ดู ตัวใหญ่นะ กุ้งนะ ไซส์200เหมือนกันนะ กิโล200นะตัวนี้นะครับเอาเมนูมานั่งอ่านได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง คือเมนูเขาหลายหน้ามาก เมนูก็เขาไม่ได้เล่นๆนะจ๊ะมาเป็นแฟ้ม น้ำเยอะมาก การ mix เมนูระหว่าง เมนูนมกับเมนูน้ำผลไม้เนาะ นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกน้ำผลไม้คั้นทั่วไปคั้นเย็น สกัดเย็นคั้นออกมาแยกกงแยกกากใครไม่กินกากก็
ถ้าเกิดใครไม่กินหวานอยากได้ผลไม้ก็คือแบบบอกเลยว่าเอาเป็นความหวานจากผลไม้
ได้
ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาล
นมเปรี้ยวเขาก็ mix ให้สำหรับร้านนี้อีกนะจ๊ะ และหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเมนูกาแฟใช่
กาแฟ เข้าแต่เมนูน้ำเราปลาไปสี่หน้าแหละ
และสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากมาทานอาหารอยากจะแบบมานั่งชิลๆคุยงานใดๆ นี่เลยเขามีเมนูพวกขนมปังปิ้ง
ปังปิ้ง
ฝากร้านหน่อยครับ
สวัสดีครับฝากร้านด้วยนะครับร้านเล็กๆบรรยากาศน่านั่งนะครับ มีทั้งอาหารมีผลไม้น้ำผลไม้ชากาแฟครับเรียนเชิญนะครับร้าน
และ
JuiceBarGarden ครับ
เจ้าของร้านน่ารักเห็นปะ
เพลงก็เพราะน่าฟัง
บรรยากาศดี เพลงไพเราะ
บรรยากาศเต็ม 10ให้100
อาหาร อืม
มีน้ำตกด้วยนะครับ
มีน้ำตกหน้าร้าน
นี่หน้ามังคุดนะถ้าเรานั่งตรงนู้นเราก็เก็บมังคุดกินได้เลยฟิ
กินได้เลย
ไม่ต้องขอเขาเลย
วมาก เดี๋ยวพาไปดูไหมพาไปดูต้นมังคุด
EP ที่แล้วก็มีต้นมังคุด
ก็ต้องบอกว่า FC รายการเราก็แน่นนะ มีกิจกรรมดีๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่าครบ 1,000 Subscriber เราก็จะทำ เสื้อช่องแจก
แจกเสื้อ
แต่ว่าต้องครบ 1,000 Subscriber ก่อน
1,000 ก่อนนะ ช่วยกันก่อน ตะลุยนัวชุมพรที่จำเป็นต้องแบบพาไปกินอย่างเดียวใช่ไหมหรือว่าสามารถพาไปสถานที่ท่องเที่ยวได้
ไปท่องเที่ยวได้
ได้ไหม EP ต่อไปหนูว่าจะพาไปเที่ยวน้ำตก
แต่ว่าเราก็ ไปเที่ยวเราก็ต้องกินไง
เออ
เออใช่ไหมเราก็ต้องแบบกินด้วยเที่ยวด้วยได้
ยา
ขอบคุณครับ
น่ากินจัง
หมูทอดซีอิ๊ว
ยา
หมูทอดซีอิ๊วนะครับเลือกได้ว่าจะเป็นแบบ3ชั้นหรือว่าเนื้อเดียวเอ้ย
เนื้อแดง
<laughs> น้าแดง
เลือกได้ว่าจะเป็น3ชั้นหรือว่าเนื้อแดงหมูทอดซีอิ๊วอร่อยนะ อร่อยชิมดู
กินหรอ
เมื่อกี้ชิมแล้ว คือจุดเด่นของร้านเนี้ย น่าจะ ตกแต่งจานอ่ะด้วยดอกอัญชัน
อัญชันเพราะว่ามีอัญชัน ทุกจานที่มา
แม้แต่กาแฟอ่ะ
มีอัญชันทุกดอก
ก็มีอัญชันเหมือนกันอ่ะ
แก้วทุกแก้ว
ทุกดอกทุกแก้วผู้ผิด
มีคนละครึ่งไหมครับ มีคนละครึ่งด้วยนะจ๊ะร้านนี้คือเมนูเขามีเยอะหลากหลายทั้งน้ำทั้งขนมปังทั้งอาหารอะไรเงี้ยเนาะรสชาติก็คืออร่อยเลยถูกปากเจ้าของร้านก็น่ารัก
ยิ่งกินไม่หยุดเลย
แนะนำเมนูน้ำ กินน้ำ มะพร้าว ปั่น คือ <laughs> มันได้กินทั้งลูกอ่ะ
ใช่ใช่เออเนาะเพราะว่าแก้วใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็น
ใช่ แล้วบรรยากาศ โอเค
ใช่ คือถึงแม้ว่ามันเหมือนจะร้อนอ่ะแต่มันไม่ร้อนอ่ะ
มันไม่ร้อนเพราะต้นไม้เยอะมาก
เออ ใช่
เจ้าของร้านน่ารัก
เจ้าของร้านน่ารักเป็นมิตรมากเลยเป็นกันเองสุดๆสำหรับ
เป็นกันเอง
EP JuiceBarGarden นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่อง TIDOME Official ด้วยนะครับเรามีกิจกรรมดีๆนั่นก็คือถ้าครบ 1,000 Subscriber เมื่อไหร่เราจะแจก
เสื้อช่องนะจ๊ะ
เสื้อช่อง
ถูกต้อง
อย่าลืมนะครับ มาร่วมสนุกกันนะ Subscribe
ครบ
ให้ครบ 1,000
เราจะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเพื่อได้แจกเสื้ออีกทีหนึ่งนะจ๊ะสำหรับ EP JuiceBarGarden ก็ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย
ส่งฟรีนะครับ ส่งไกลส่งฟรีมีอยู่จริงนะครับถ้ำสิงห์ปะทิว ทุ่งตะโกก็ไปหมดแล้วฮะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ JuiceBarGarden นะครับผม
ยินดีครับยินดีครับ ครับผมยินดีครับผมใช้บริการได้นะครับ
แล้วอนาคตจะมีบอกว่าผ่านแอปพลิเคชันไหมครับ
จริงๆเรามีผ่านแอปอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเค
ครับจะสั่งผ่านแอปก็ได้ครับ Food Panda Line Man Grab มีหมดครับแต่แนะนำสั่งโดยตรงดีกว่าครับผมได้ไป
อ๋อใช่ครับ
take care ด้วย
ขอบคุณครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ